เพราะว่าเหตุการณ์จริงมันเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีพี่จอนสันชื่อว่าคุณฟ้านะฮะคือเขาเป็นลูกค้าไอเซ็ตโกคาเวียพรีเมียมเซ็ตของเราอะจำได้ไหมสองพัน่เก้าร้อยเก้าสิบอะแล้วเขาแกะเซรั่มใช้สิบขวดเลยคว่ำไปดูนี่ใช้จริงแต่ที่เหลือไม่ใช้เลยเพราะใช้แต่เซรั่มเพราะใช้แล้วฝ้ามันจางนะหน้าตึงริ้วรอยหายเนี่ยเลยกองไว้เป็นภูเขาแบบนี้แล้วมันจะหมดอายุพอมันจะหมดอายุเอาไปแจกแม่บ้านบ้างแจกพี่เลี้ยงบ้างแจกเพื่อนร่วมงานบ้างนะครับเราเลยปิ๊งไอเดียว่านี่พี่จอนสัน
ครับ อ๋อใชๆ ๆ โอ้โฮ อืม ครับ
เราเลยอยากจะทำเซรั่มแบบนี้บ้างแต่เป็นขนาดใหญ่แต่ถามพี่จอนสันก่อนว่าถ้า TikTok ทั่วไปแบบออนไลน์ทั่วไปเนี่ยขวด สิบห้า มิลลิลิตร เนี่ยเราใช้เงินกี่บาทครับ
สิบห้า มิลลิลิตร เท่านิ้วก้อยจะอยู่ประมาณ
อ่ะ
สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
สามร้อยเก้าสิบบาท สิบห้า มิลลิลิตร มันจะใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดว่าสามสิบ
ครับ ครับผม
มิลลิลิตร อ่ะ
ใหญ่ขึ้นมาจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ
หกร้อยเก้าสิบทุกคนคิดเลขตามผมนะครับบ่ายๆแบบนี้บริหารสมองนะครับคือถ้าหกร้อยเก้าสิบเนี่ยสมมุติเรามีไซส์หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ขึ้นมามันก็กลายเป็น
โอ้โฮ
สองพัน กว่าบาทถูกไหมแล้วก็จะใช้ได้
ใช่เลยครับ
สาม สี่ ห้า เดือนใช่ไหมนี่ครับนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์นะครับเราจะทำการหงำภาษาอีสานเขาบอกว่าหงำให้มิดซีรีส์
อืม
<laughs> ให้มันมืดให้มันมิดให้มันครอบงำให้มันบังไปเลยนี่ครับนี่คือไซส์ประวัติศาสตร์ครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
โอ้ โฮ
ขึ้นโมใหม่เพื่อแฟนๆที่โทรมาในทีวีเท่านั้นนี่คือเซรั่มโกคาเวียนะไข่ปลาคาเวียทองคำของเรานะแต่ว่าวันนี้ฮะเทให้ดูก่อนนะครับว่าของเราเนี่ยคือพอเป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ครับมันจะใช้เวลาเทนานนิดหนึ่งคืออันนี้เงินบาทเดียวกันผมเฉลยก่อนนะขวดใหญ่เนี่ยเราเปิดตัวคือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เพราะว่าประหยัดกว่า สองพัน กว่าบาทที่ต้องเสียอยู่แล้วพี่จอนสันนึกออกไหม
ครับ ครับผม
แต่เดี๋ยววันนี้นะครับให้ไปเลย สองพัน สายนะใครโทร สองพัน สายวันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษที่แบบว่าด่าผมบ้าได้เลยเพราะจะขาดทุนทุกการสั่งซื้อนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
โอ้โฮ โอ้โฮ
ใช้ลืมไปเลยห้าเดือนแล้วไม่ใช่แบบว่าปริมาณหลอกนะคือดูดเต็มหลอดแล้วเทเนี่ยได้ห้าเดือนเลยนะครับได้ตกประมาณโอ้ยห้าเดือนนี่มันกี่วันอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบหลอดอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับวันนี้ให้บอกเลยครับว่าเป็นในส่วนผสมของไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีพี่จอนสันรู้ไหมว่าทำไมต้องเป็นไข่ปลาสีดำเพราะว่าไข่ปลาสีดำเนี่ยมันเป็นโปรตีนนะฮะเป็นอะมิโนเดียวที่คล้ายคลึงกับตัวผิวหน้ามนุษย์พอทาไปปุ๊บมันเลยเป็นแบบว่าเหมือนทดแทนกันได้เหมือนเราบริจาคเลือดนะแล้วมันก็เติมผิวหนังให้มันเต็มริ้วรอยมันเลยหายผสมกับทองคำ
แน่น ๆเลย ร้อยห้าสิบวัน ครับ ทำไมครับ? อืม ซึมเลยอืม
ยี่สิบสี่ เค จากสวิตเซอร์แลนด์ครับหน้ามันเลยแบบสว่างใสมีออร่าเหมือนหน้าทองนะอันนี้เน้นๆเลยแล้วพี่จอนสันครับเป็นผู้ใช้จริงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ มีช่วงที่ผมกลับไปถ่ายละครนะในวัย สี่สิบ ปีครับ
อืม
ไปเจอช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าทักเลยว่า จอห์นสัน แกไปทำอะไรมา ทำไมยิ้มทีมันขึ้นเป็นริ้วแบบเป็นร่อง ผมนึกว่าตัวเองเป็นหมาปักอะ
เออเออเออ
ผมเลยแบบแค้นใจมาก ผมเลยเอาตัวโกคาเวียมาใช้เป็นประจำนะ ตรงไหนที่ขึ้นเป็นริ้วรอยเนี่ย ผมหยดลงไปแล้ว หยดแบบฉ่ำๆแล้วทาเข้าไปนะ ปรากฏว่ามันซึมเข้าสู่ผิวหน้าเสร็จหลังๆ ผมมายิ้มเนี่ย ต้องบอกว่าแบบโอ้ยไอ้ร่องต่างๆเนี่ย มันจางหาย่ไป
นี เฮ้ยเนียนเลยอ่ะ
และหน้าเนี่ยไม่แห้งไม่ลอกแล้วมันเนียนกริบแบบนี้เลยแจ๋ว
เออนี่จะบอกคุณผู้ชมนะผมอยู่ในเหตุการณ์คือตอนเนี้ยตอนนั้นเราไปช่องมากสี
ครับ
แล้วก็พี่จอนสันไปเจอแบบว่าช่างแต่งหน้าคู่บุญเฮ้ยจอนสันนี่เจอตั้งแต่ลูกชายไม้ตะพดเนี่ย
โอ้โห
กี่ปีแล้วนะสิบกว่าปี
สิบกว่า
นะแล้วเขาจับหน้าพี่จอนสันแบบอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคือเธอออกทีวีเยอะแล้วไม่ดูแลตัวเองแต่ทุกวันนี้นะครับเป็นผู้ชายวัยสี่สิบปีที่หน้าเด้งแบบนี้แล้วนะฮะซึ่งตัวนี้ให้พี่จอนสันเนี่ยสาธิตการใช้ให้ดูได้ไหมฮะ
เออทำไมไม่ดูแลเลยอ่ะ นี่เลยครับผมนะฮะ
นี่
เปิดมานะจะเป็นเนื้อเซรั่มฉ่ำๆแบบนี้นะ แล้วตรงไหนที่มีริ้วรอยครับหยดลงไปแล้วคือทาแบบเยอะๆได้เลย
เออ
เพราะเราให้ไปร้อยมิลลิลิตรอะยังไงก็ทายังไงก็ไม่หมดอ่ะ ห้าหกเดือนคือทาไปก็ผมก็ทาทั่วหน้าอย่างนี้นะครับ ผมจะทามันซึมครับปุ๊บ พอซึมเข้าสู่ผิวหน้าเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกชุ่มชื่นครับพอตื่นมาตอนเช้าครับหน้ามันจะแลดูกระจ่างใสครับริ้วรอยเนี่ยมันจะจางลงไป
นี่เลยนะเลยพี่จอนสาร
ดีครับผม
ไปดูผู้หญิงในวัย ห้าสิบ ปีบ้างนะครับ ชื่อว่าคุณอ่ำอ่ำแบบอ่ำขำๆอ่ะนะอ่ำหลายคนเรียกว่านะอ่ำบางคนก็เรียกว่าป้าอ่ำคุณอ่ำเนี่ยคือเขาหน้าเขาโดนแดดมาตลอดชีวิตครับห้าสิบ
อืม
ปีโบ๊ะหน้าแต่งหน้ามาตลอด ห้าสิบ ปีครับก็มีรอยดำมีริ้วรอยแบบนี้ครับแต่พอใช้โกเซรั่มทุกวันครับเดี๋ยวจะตกใจครับนี่คือน้าอ่ำหลังใช้นะทาไปครับตรงไหนดำตรงไหนมีร่องลึกทาไปขยี้ไปครับนี่
โอ
น้องอำหรือเป้ล่านี่ห้าสิบนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับใครรู้ตัวว่าอายุสี่สิบขึ้นไปแล้วหน้าโดนแดดมาสี่สิบปีแล้วหน้ามันตะโกนว่าเหนื่อยนะถ้าเกิดว่าเหนื่อยมากก็ตะโกนเหนื่อย
นี่ดู